สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้มาเดินพรมแดง
ครับผม
ครั้งที่เท่าไหร่แล้ว
เป็นครั้งที่
ถ้าที่นี่คือน่าจะครั้งแรกไหม
ถ้าที่นี่ครั้งที่ ไม่สองก็สามครับพี่ใช่ครับ
เริ่มแบบเริ่มชินการเดินพรมแดงยังเต้นยัง
เริ่มหายตื่นเต้นแล้วครับแล้วก็วันนี้ พวกพี่ๆแม่ๆมาดูเยอะมากใช่ครับผมเห็นป้ายพวก พี่ๆแล้วก็แม่ๆเยอะมาก ก็ดีใจดีใจครับดีใจ
ใจเพราะว่าตอนนี้ก็คือมีแบบคนมาแบบรอติดตามเรามารอเจอเราเยอะมากเลย
ใช่ครับ
ตั้งแต่เขมจิรามาตั้งแต่คลิปที่แล้วที่พูดถึงพี่น้ำปิงก็คนตัดไปเยอะมาก
ใช่ครับเป็นกระแสมากเออ
เป็นยังไงบ้างคะพอแบบว่าเราแบบว่าเฮ้ยเราแบบว่าที่มันแบบว่าตัดคลิปมาที่เราแบบว่ามองพี่น้ำปิงอะไรพวกนี้เราแบบเขินนะ
ก็ยังเขินอยู่นะครับถ้าทุกวันนี้ก็ยังเขินอยู่แล้วก็เขินจริงๆอะครับพี่
เราพูดไปแล้วว่าเป็นคนน่ารัก
<laughs> ใช่ครับเป็นคนน่ารัก
spoil เขมจิราให้พี่หน่อยซิ EP 6คืนนี้แล้ว
EP 6คืนนี้เป็น EP ที่ ตื่นเต้นมากๆผมบอกเลย
เขาบอกว่ามันจะเข้าเส้นเรื่องเรื่องของความรักแล้ว
ใช่ครับเส้นเส้นเรื่อง เส้นเรื่องของความรักแล้วก็ พ่อครู พ่อครู
ยังไงดูดิยิ้มกุ้มกิ่ม
พ่อครูก็ต้องไปสู้กับ
เหรอ
<laughs>
จะกลับไปสู้กันอีกใช่ไหม
ไม่ใช่ครับพ่อครูก็ต้องไปหึงหวง หึงหวงพี่น้ำปิง
ตัวแปรเข้ามา
ใช่ครับพอมีตัวแปรเข้ามา
เมื่อกี้เพชรจีแบบว่าแอบเมาส์ว่าพี่เก่งกับพี่น้องปิงเนี่ยหลังกล้องคือหวานมาก
คือหวานหวานมากจริงๆครับ คือ เหมือน เหมือนเขาเติมน้ำตาลให้กันตลอดอะครับ
เขาเติมน้ำตาลทำให้เราเขินหรือเปล่าเพราะเขาเติมน้ำตาลหรือเปล่า
ผมก็ยิ้มมุมปากนะครับ <laughs> ผมไม่แสดงอาการออกเท่าไหร่ผมก็ยิ้มมุมปากเอา
เราก็คือแอบฟินไปด้วย
ใช่ ก็ประมาณนั้นครับ
อ่ะเอาเรื่องของเราบ้างตอนนี้พอกระแสเขมจิรามาแล้วเนี่ยพี่ออฟมีบอกไหมว่าเฮ้ยเดี๋ยวอีกหน่อยของจริงจะมีอะไรยังไงอีกบ้างอะไรนี้เริ่มมีแผนยัง
<laughs> ครับ อ๋อของปังเหรอครับ
ใช่ของปัง
ก็ตอนนี้ก็ต้อง รอรอรอซีรีส์ Restart ครับตอนนี้
เพราะว่า
ใช่ครับ
เล่นกันหลายคน
ใช่ครับ
ปังเล่นด้วย
น่าจะเป็น แล้วก็ เข้ากับ พี่ทอมมี่พี่แม็ก พี่มาร์ค แล้วก็พวกพี่ปาร์คพี่ป๊อปปี้อะไรอย่างเงี้ยครับเยอะเยอะมาก
ถึงไหนแล้วอ่ะ
คือตอนนี้แค่ปล่อยไปแค่ pilot อยู่ครับตอนนี้
แต่ว่าก็ยังไม่ได้มีแบบว่าคุยอะไรกัน
ใช่ครับ
น่าจะแบบมีอีกหลาย ๆ เรื่อง
อืม
ไม่แน่นะหลังก่อน restart จะมีอะไรหรือเปล่าเพราะกระแสเรากำลังมา
อ๋ออันนี้ก็ต้องรอติดตามครับติดตาม
เราอยากเล่นอะไรแนวไหน
ผมอยาก ลองเล่นทุกแนวเลยครับถ้าพี่ออฟเสนอมาครับเพราะว่า
เริ่มติดใจเริ่มติดใจ
ใช่ครับเริ่มชอบในการแสดงครับแล้วก็ รู้สึกว่า ผมอยากพัฒนาตัวเองเกี่ยวกับการแสดง ขึ้นเรื่อยๆครับ
แล้วร้องเพลงล่ะร้องเพลงได้ไหมเขาก็มี DMD Music ด้วยอ่ะ
ร้อง ร้องเพลงล่าสุดที่งานเขมจิรา
EP 7
EP
เราร้องด้วยไหม
EP 7
เจออะไรบ้าง EP 7จะมีอะไรบ้าง
ยังไม่บอกดีกว่าครับยังไม่บอกครับ
อ่ะมีดู
<laughs>
EP 7แน่นอน EP 7ต้องมีความพิเศษใช่ไหมเพราะ
ใช่ครับ
ไม่น่าจะต้องแบบมาดูกันในแบบโรงใหญ่แบบกับแฟนๆเราต้องเตรียมพร้อมแน่นอน
ใช่ครับ ผมจะเตรียมพร้อม เตรียมพร้อมแบบไปให้ทุกคนได้เห็นแน่นอนครับ
เราก็มีแสดงด้วย
ใช่ครับ
แต่ยังไม่บอกว่าอะไร
หมายถึงอะไรนะครับ
ใน EP 7นะคะเดี๋ยวเราต้องมีแบบว่าแสดงด้วยไหมเพราะว่าไม่ได้ดูอย่างเดียวเนอะก็มีการ
อืมก็ทุกคนก็ต้องรอติดตามครับ <laughs> เพราะว่า อย่างผม
ก็อาจจะมีแต่ว่าไม่อยาก spoil
อาจจะ ใช่ครับ
ทุกคนอ่ะเขาแบบว่าร้องเพลงกันแบบ ยืนหนึ่งกันหมดเลย
ใช่ครับ
ของเราจะมีโอกาสได้ฟังเสียงของปังในแบบ OST อะไรพวกนี้บ้างไหม
อืมก็ มีครับผมเพราะว่า ผมก็อยากจะโชว์ร้องเพลงโชว์ร้องเพลงไปกับพวกพี่ๆเขมจิราอะไรอย่างนี้ ใช่ครับ
เริ่มมีคุยกันบ้างยัง
ก็มีคุยคุยครับผมก็ ล่าสุดผมก็ร้องเพลงโชว์ไปครับ อนาคตอาจจะมีเรื่อยๆครับอาจจะมี
ขอพี่ออฟเลยบอกขอมีหน่อย
<laughs>
ขอมีซิงเกิลหน่อยพี่ออฟมีไหม
ครับผม ก็แม่แม่พี่ๆรอ ฟังปังร้องเพลงได้เลยใช่ครับ
โอกาสแน่นอน
ใช่ครับ
อ่าฮะอ่ะฝากเมื่อกี้นะแพทจิบอกว่าแพทจิหน้าเหมือนทั้งพี่ปางหน้าเหมือนทั้งพี่เกด
อืม
เราว่ายังไงบ้าง
ผมก็ ความคิดเห็นเหมือนกับแพทจิเลยครับก็
เราสามคนลองเล่นเป็นพี่น้องกันหน่อยไหม
<laughs>
น่าจะดีนะหน้าเหมือนกันเลย
แฝดสามอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เลย แฝดเลยเหรอ
<laughs>
แพทจิไหวใช่ไหมแพทจิเด็กน้อย
ใช่ครับ
แฝดสาม
แฝดสามก็น่าจะเป็นอะไรที่น่ารักน่ารักดีครับ
ลองเนอะลองดู
ใช่ครับ
อะไรใหม่ๆเราว่าเราสามคนใครเหมือนใครมากที่สุด
ผมว่าน่าจะอบอุ่นอบอุ่นดี อืม ผมว่า เหมือน รวมๆแล้วเหมือนกันหมดเลย
คล้ายๆกันหมด
คล้ายคล้ายๆกันหมดเลยเท่าที่ผมดูแพทจิก็จะเป็นคนที่ เงียบเงียบ เงียบเงียบๆพี่เก่งก็เงียบเงียบเหมือนกันปังก็
ก็ยังมี
เงียบเงียบเหมือนกันเหมือนกันสามคนเลย
อยู่กันสามคนก็คือใครพูดลูกใครจะเป็นคนพูดดี
<laughs> ให้พี่เก่งเปิดก่อนครับ
ให้พี่เอกบอกว่า
แล้วเดี๋ยวผมตาม
อ่า
เดี๋ยวแพทจิก็น่าจะตาม
ก็ตามมาอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
เรียกพี่น้ำปิงมาดีกว่าจะได้มีเสียงหน่อย
<laughs> ก็ดีเลยครับผมจะได้ยิ้มดีครับ
เรานี่ไม่ธรรมดาอ่ะฝากให้แฟนติดตามเขมจิรานะคะ
<laughs> ครับ
EP 6คืนนี้หน่อยแล้วก็
ใช่ครับคืนนี้นะครับผมเขมจิราต้องรอด EP ที่6แล้ว รอดูได้เลยครับ
EP 7ด้วยอย่าลืมให้ไปเจอเราจะให้แฟนๆแต่งตัวแบบไหนมาดี EP 7
อืมผมว่าแฟนๆเขมจิราครับแต่งตัวแบบไหนก็น่ารักครับผม
อันนี้ต้องให้ขวัญใจแม่ๆพี่ๆเยอะแน่นอน
ครับ
โอเคฝากให้แฟนๆติดตามเราช่องทางก็ได้ค่ะ
<laughs> ก็ ติดตามปังได้ที่ ติดตามปังได้ที่ IG ปังพิรุณวัฒน์ครับผมแล้วก็ X ปังพิรุณวัฒน์เหมือนกันครับ แล้วก็ช่อง TikTok ปังพิรุณวัฒน์เหมือนกัน <laughs> เหมือนกันหมดเลยใช่ใช่ครับชื่อง่าย ขอบคุณมากครับ